ใครจะรับผิดชอบ แก่นพิทักษ์ชี้แจงหลังโดนไล่ลงในศึกมวยไทยพันธมิตร คลิปกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงการมวยบ้านเราอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยตะวันนาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคู่ที่ เก้า ของรายการระหว่างแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวกับขุนไกรสิทธิ์พนันเชิงนั้นเกมการชกต้องยุติลงในยกที่สองหลังจากที่กรรมการตัดสินใจไล่แก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวมุมแดงลงจากเวทีเนื่องจากมองว่าชกไม่สมศักดิ์ศรีอย่างไรก็ตามล่าสุดนักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากจังหวัดขอนแก่นได้ออกมายืนยันว่าไม่ได้ล้มมวยอย่างแน่นอน ผมขอชี้แจงในเรื่องนี้ครับ ที่แรกผมจะชกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลากับแสนรักชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์แล้วเขาก็ขอมาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครึ่งแล้วมาเปลี่ยนชกวันที่ ยี่สิบ ตุลาในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์แล้วแสนรักป่วยถอนผมทำน้ำหนักเสร็จหมดแล้วในตอนเช้า แต่มาเปลี่ยนคู่ชกเป็นขุนไกรเขาต่อยในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนเช้าชก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ทั้งๆที่ผมไม่ชกผมบอกทางทีมงานคนจัดแล้วว่ามันไม่ไหวเขาใหญ่มาก ผมชก หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม ปอนด์แต่ทีมงานว่ามันเสียรายการเขาเอาผมเลยชกให้ แต่ในครั้งนี้ผมโดนจริงๆ ถ้าผมล้มลูกพี่ผมเอาผมตายแน่นอนใครว่าผมล้มคุณหาหลักฐานมาเลยครับ จะให้ผมไปสาบานวัดไหนก็ได้ครับว่าผมไม่ได้ล้มเช็คผมได้หมดทุกอย่างถ้าผมทำจริงผมให้ลูกพี่ทำอะไรผมก็ได้ แล้วถ้าผมไม่ได้ล้มแล้วใครจะมารับผิดชอบในตัวของผม ผมจากบ้านมาเพื่อทำตามฝันของตัวเอง ชกมวยเพื่อหาตังค์ให้พ่อกับแม่ของผม แล้วผมก็ไม่เคยคิดที่จะทรยศของตัวเองเลย แก่นพิทักษ์ออกมาชี้แจงทั้งหมด